สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องปายนะคะ ครูลี JO1 นะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ FC แฟนคลับอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง และพ่อบอสโจยมนินทร์ FC แฟนคลับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังเงียบพ่อฮักแม่ฮักทุกบ้านทุกหลังนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างแดนเด้อค่ะมื้อนี้ก็มีเรื่องสิมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ เป็นเรื่องที่ง่ายๆนะคะ เรื่องใกล้ๆตัวนี่แหละค่ะ ก็คือการสร้างภาพยนตร์สตอรี่ของพ่อบอสโจยมนินทร์นะคะ เป็นจั่งใดนะคะ เฮามาติดตามเบิ่งเด้อ พ่อบอสโจก็ได้ให้น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยรัตนาภรณ์ของเรานะคะ มาร่วมแสดงภาพยนตร์สตอรี่เรื่องสั้นนะคะ มีบทเป็นนะคะน้องสาวของนางเอกอ๋อมแอ๋มนะคะ ก็ได้หยอกล้อกันนะคะ พ่อลูกคู่บุญอย่างมีความสุขนะคะ รู้สึกว่าทุกครั้งที่พ่อบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเจอกัน ก็จะทักทายกันด้วยความสุขนะคะ ก็มีการถ่ายทำนะคะ เรื่องราวนะคะ มีทั้งหมด 5 เรื่องนะคะ แล้วทีนี้นะคะ การถ่ายทำเนี่ย ผู้ชายคนนี้ไม่มีวันหยุดนะคะ ผู้ชายคนนี้ไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะ เพิ่นจะเป็นขยันขยัน พ่อบอสโจยมนินทร์นะคะ เขาเรียกว่าไฮเปอร์แอคทีฟนะคะ อยู่สุขบ่เป็นนะคะ หาโน่นหานี่เฮ็ด บ่ได้อยู่บ่ได้เซานะคะ คนอีหยังจะมีเจ้าพ่อคอนเทนต์นะคะ อุ้ย หลากหลายเหลือเกินนะคะ ผู้ชายคนนี้คิดเสมอว่าจะทำโน่นทำนี่นะคะ รักอย่างไม่มีเงื่อนไขนะ พ่อบอสโจยมนินทร์นะคะ ขอชมเชยในความเก่งความสามารถของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคิดเรื่องสั้นนะคะ ก็เป็นลักษณะนิทานก้อมค่ะพี่น้อง นิทานก้อมมาเบิ่งกันเด้อ นิทานก้อมก็จะเป็นบางเรื่องบางตอนนะคะ ก็จะมีตั้งแต่คล้ายๆแมวล่า ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชุมชนหมู่บ้านของเรานี่แหละค่ะ เกิดนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งกับพี่อ๋อมแอ๋มนะคะ วัวหายก็ได้มาแจ้งความนะคะ ที่บ้านผู้ใหญ่นะคะ ก็มีการคัด มีการตัดต่อ ผู้กำกับก็เขียนบทกันตรงนั้นนะคะ แล้วก็อันไหนไม่ดีก็ปรับปรุงแก้ไขนะคะ ซ่อมในเวลานั้นเลยนะคะ แต่ว่าการถ่ายทำก็มีปัญหาและมีอุปสรรค บางทีดาราของเราผู้เข้าฉากก็มาช้านะคะ <coughs> มาช้าเหลือเกินนะคะ จนพ่อบอสโจบอก มื้อใด มื้อใดมันสิถ่ายแล้ว กะว่า 2 มื้อสิแล้ว กลายเป็น 3 มื้อนะคะ ตกลงก็เป็นการถ่ายทำภาพยนตร์ซีรีส์นะคะ ก็คือนิทานก้อมของเฮานี่ล่ะ ใช้เวลาถ่ายทำแค่ห้าเรื่องเอง ตั้ง 3 มื้อนะคะ แล้วก็ปิดกองถ่าย พี่น้องฮู้บ่ พี่น้องฮู้บ่ว่าปิดตอนไหนนะคะ ปิดกองถ่ายตอนตี 3นะคะตี 2ยังแสดงอยู่นะคะพี่น้องอ้าวนัด6โมงได้ถ่ายอันเที่ยงนัดเที่ยงได้ถ่ายบ่าย 2จั่งซี้นะคะเมื่อใดมันสิแล้วพ่อบอสโจเลาก็บ่นนะคะผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าถ้าถ่ายแบบนี้มื้อใดมันสิจบจักเทื่อคำว่าภาพยนตร์เรื่องสั้นทำไมใช้เวลานานมากเหลือเกินพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะคือเรื่องราวของผู้ชายที่ไม่ธรรมดาคือพ่อบอสโจยมนินทร์ของเรานะคะในขณะที่ถ่ายทำพ่อบอสโจก็ให้ เจ๊โจนะคะเจ๊โจวันนะคะเจ๊โจวันก็คือ ลูกศิษย์ลูกหาที่ท่านสอน98ชีวิตนะคะใครที่มีเวลานะคะก็ไปถ่ายทำได้นะคะถ่ายทำ อยู่ข้างๆไปถ่ายดาราที่จะแสดงนะคะ ตั้งแต่วันที่3นั้นคือน้องอุ๋งอิ๋งได้เข้าฉากนะคะก็เลยทำให้บรรยากาศในกองถ่ายคึกคื้นมีความสุขสนุกสนานนะคะพี่น้องม่วนซื่นมีแต่คนม่วนๆล่ะค่ะหัวเราะหยอกล้อกันนะคะที่สำคัญอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้บักค้อเอามาฝากพี่ฝากน้องโอ้ยกินส้มจนว่าไปหามากินแทนนะคะแซ่บๆอร่อยๆนะคะเรื่องนี้ก็บ่แม่นธรรมดานะคะเป็นเรื่องเล่านะคะเป็นเรื่องเล่าเป็นนิทานนะคะเป็นนิทานเป็นภาพยนตร์เรื่องสั้น เฮาเป็น FC เป็นแฟนคลับบ่ว่าจะเป็น FC ของอีหลาน้อยนะคะหรือว่าเป็นของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะหรือว่าเป็น FC แฟนคลับของพ่อบอสโจยมนินทร์นะคะทั้งพลังเงียบทั้งพ่อลูกคู่บุญนะคะก็มาเด้อมาซ้อมเบิ่งเด้อว่าสิเป็นจั่งใดภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะจะฉายตอนใดนะคะสิออกอากาศยามใดนะคะเพราะว่าแล้วตอนตี 3นะคะเล่นเอาพ่อบอสโจเมื่อยเบิดแฮงเลยนะคะ <laughs> โอ้ยสะออนสะออนให้หัวเราะแหน่เด้อค่ะ <laughs> นี่ล่ะค่ะเป็นเรื่องที่บ่แม่นธรรมดานะคะแล้วที่สำคัญเพิ่นก็เปิดสอนJO1 นะคะที่เข้าไปถ่ายทำด้วยก็เกิดความ มันเป็นเรื่องที่สนุกนะคะสนุกสนานในขณะที่ถ่ายทำด้วยนะคะก็เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาบอสโจทำได้นะคะทุกคนก็ต้องทำได้นะคะ บ่ว่าจะมาเรียนนะคะใน JO1 นะคะก็มีเรื่องเล่าว่าJO1 ก็คือเสี่ยอาร์มนะคะ ประลองท้านะคะว่าภายใน2วันนี้จะได้ผู้ติดตาม 20,000 หรือไม่นะคะเสี่ยอาร์มก็บอกว่าถ้าได้จะเอารถแห่มาแล้วก็เหมาภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ35คะแนนนะคะให้ผู้ชมได้นะคะในขณะนั้นไม่เกินนะคะปรากฏมาเมื่อวานนี้เองนะคะ เสี่ยอาร์มนะคะ เสี่ยอาร์ม JO1 นี้ก็ได้ฉลองค่ะ ฉลองซอยจุค่ะ อยู่เมืองโคราช โอ้ย ออนซอนเสี่ยอาร์มมากๆ เลยนะคะ แล้วก็มีพื้นฐานก็คือเสี่ยอาร์มเนี่ยก็มีผู้ติดตามในเรื่องรถแห่มาแล้วนะคะ เป็น โอ้ ไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไงนะคะ มีผู้ติดตามเยอะนะคะ ท่านที่เข้ามาชมนะคะ อยากแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็ขอให้แสดงไว้ใต้คลิปนี้นะ อย่าลืมกดชมคลิปนะคะ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องครูลี JO1 จงได้เติบโตนะคะ ซึ่งเป็นครอบครัวแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของพ่อบอสโจ ยมนินทร์นะคะ ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา บ่มีฮอดเวลาสิพักผ่อนนะคะ เขาให้พักผ่อนเพิ่นบ่พักเด้พี่น้อง จักเฮ็ดหยัง หาแต่แนวเฮ็ด หาแต่แนวสร้าง หาแต่แนวทำนะคะ บ่สร้างก็ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะ แล้วก็อาจจะมีรายการนะคะ ทีวีนะคะ ก็อาจจะไปถ่ายทำไว้นะคะ แล้วก็จะออกอากาศ นี่คือพ่อบอสโจ ยมนินทร์ของเรานะคะ โอ้ย สะออนแฮงนะคะ สะออนแฮง เป็นจั่งใดล่ะ เสี่ยอาร์ม คาถาอีหล่าน้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เชื่อหรือไม่นะคะ เพราะอีหล่าน้อยน้องอุ๋งอิ๋งมี FC แฟนคลับเป็นฐานเสียงอยู่แล้วนะคะ แล้วอีหล่าน้อยน้องอุ๋งอิ๋งของเรา การแสดงนะคะ ภาพยนตร์สตอรี่ของสาวน้อยนะคะ ไม่ธรรมดา แล้วก็คาถาอีหล่าน้อยน้องอุ๋งอิ๋งก็ไม่ธรรมดา เล่นเอาเสี่ยอาร์มนะคะ จะต้องเอารถแห่มาแสดงในวันที่ 31 สิงหานะคะ เป็นวันเปิดวงสาวน้อย สาวลำเพลินนะคะ ของวงที่ 2 ของพ่อบอสโจ ยมนินทร์ของเรานะคะ อย่าท้านะคะ อย่าล้อเลียนนะคะ คาถาอีหล่าน้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เพราะอีหล่าน้อยน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนมีคุณธรรมนะคะ เมตตาธรรม สิ่งที่น้องพูดจะ สรุปแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จบอย่างแฮปปี้เอนดิ้งนะคะ ประมาณตี 3 นะคะ ของเมื่อวานนี้นะคะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับของอีหล่าน้อยนะคะ แล้วของพ่อบอสโจนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ให้มีความสุขแล้วก็ปังๆ รวยๆ นะคะ ผู้ชายคนนี้ผู้มีแต่ให้นะคะ ก็คือผู้สร้างผู้แปลง สร้างงานสร้างเงินด้วยมือถือเครื่องเดียวกับบอสโจนะคะ ที่ 24 สิงหาคม ใครสนใจก็มาสมัครเรียนกับพ่อบอสโจ ยมนินทร์ได้นะคะ สุดท้ายท้ายนี้ก็ถึงเวลาก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่าน กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดี เป็นประโยชน์ต่อทุกคน เพื่อจะได้สร้างคลิปใหม่ๆ มาฝากพี่ฝากน้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน ปังๆ ค่ะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงิน 10 ล้าน 100 ล้านเด้อค่ะ